คุณวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ก็ออกมาจวกแรงเลย ว่าที่คุณเศรษฐาไปหาคุณวิษณุเครืองามที่บ้านพักเนี่ย เป็นเพราะนายกตัวจริงสั่งการให้ไปมากกว่า
นายกตัวจริงใคร
ไม่รู้ก็คิดเราเองว่าใคร เอาผมไปพูดสิคุณพจน์ผมพูดตามสคริปต์
เก่งจริงก็พูดเสร็จเก้
เอาผมไม่ใช่ผมไปพูดได้ไงผมนักข่าวผมเป็นกลางผมพูดตามสคริปต์ของคุณพจน์ ใช่ไหมล่ะผมไปพูดปุ๊บอ้าวท่านดูอยู่ทำไงล่ะ
ก็นายกตัวจริงก็เศรษฐาไง
ก็
ไม่เห็นต้องกลัวเลย
คุณก็พูดไปสิผมไม่ว่าอะไรเลย
ก็เนี่ยนายกตัวจริงก็เศรษฐานี่ไงเขาเป็นนายกตัวจริง
นะครับอ่ะ ขออ่านข่าวได้ไหมคุณพจน์
เชิญตามสบายครับคุณนิก
นะครับส่วนคุณวิษณุนะครับก็ต้องจำใจเปิดบ้านตามที่คุณทักษิณชินวัตรขอมา นี่ข่าวนี่ผมอ่านตามสคริปต์นะครับเพราะคุณวิษณุเนี่ยเคยจัดการให้คุณทักษิณทุกเรื่องตั้งแต่สมัยคุณทักษิณอยู่ในตำแหน่งแล้ว
นะครับ
คุณวัชระนะครับยังบอกต่ออีกว่าการที่คุณทักษิณและครอบครัวชินวัตรได้เข้าไปทำบุญในวัดพระแก้ว ใช่ผลงานของนายวิษณุหรือไม่พร้อมเครื่องหมายคำถาม และการที่นายทักษิณได้ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ แล้วอ้างว่าไปพักรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนั้น ท่านนายวิษณุรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ไม่เข้าไปหานายทักษิณในเรือนจำคืนนั้น ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษจะกล้าอนุญาตหรือไม่ คุณวิษณุย่อมรู้อยู่แก่ใจเป็นอย่างดีว่าใครเป็นตัวการร่วมและต้นเหตุในการทำลายกระบวนยุติธรรมในยุคนี้นี่
นะครับจากนั้นคุณวัชระนะครับก็ยังบอกต่ออีกว่านะครับจริงๆแล้วในรัฐบาลชุดนี้ตอนแรกคุณวิษณุเนี่ยได้ประกาศปิดประตูการเมืองไปแล้วโดยบอกว่าขอกลับไปเลี้ยงหลานเอ๊ะคุณนะขอกลับไปเลี้ยงหลานเนี่ย
เขาอายุเยอะแล้วไงพี่ใช่ไหมล่ะ
ไม่อีกคนหนึ่งเขาก็ขอกลับมาเลี้ยงหลานนะแล้วทำไมไม่เลี้ยงหลานแล้วทำไมมีข่าวไปนู่นไปนี่บ่อยๆนะครับแถมยังบอกอีก
ใครพูดถึงใครไปบ่อยๆคือใคร
เศรษฐา
<laughs> คุณเศรษฐา
นายกเศรษฐา
เขาเป็นนายก
แถม ยังบอกอีกว่าใครมาชวนไปที่ไหนก็จะปิดจะเปิดพุงให้ดูเลยยืนยันว่า
เฮ้ย
งานการเขาแก่แล้วไงเขาบอกจะนอนตีพุง
เอาพุงออกแล้วใช่ไหม
จะนอนตีพุงอยู่กับบ้านนะครับการเมืองไม่มีอะไรให้ทำแล้วถือว่าจบแล้ว
อืม
จะให้ไปสาบานที่ไหนก็ได้นะครับคุณวัชระเลยตั้งคำถามถามคุณวิษณุเปิดพุงให้นายกเศรษฐาดูหรือไม่
ครับ
และเห็นไส้ทั้งหมดกี่ขดนะครับคุณวัชระฟาดแรงอีกว่าการที่คุณวิษณุเนี่ย พูดผิดคำพูดเนี่ยทำให้นึกถึงคำเตือนของหนังตะลุงที่สั่งสอนผู้ชมเสมอว่าอันกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำนะครับหรือคุณวิษณุไม่สามารถขัดใจคุณทักษิณได้เพราะเหตุใดก่อนจะฝากโคง โรคนิตินะครับ ให้คุณวิษณุไว้หนึ่งบท
ว่าไง
วาจาเหมือนงาช้างที่ว่านะครับงาสารลือห่อนเฮี้ยนหดคืนนะครับ
นี่
คำกล่าวสาธุชนยืนอย่างนั้นนะครับทุรชนกล่าวคำฝืนคำเล่า หัวเต่ายาวแล้วสั้นลิ้นเล่ลิ้นทรชน
แปลว่าอะไร
ก็บอกจากโคงนี้คือแปลได้ว่าคนดีย่อมรักษาคำพูดของตนพูดอย่างไรทำอย่างนั้นไม่ใช่พูดกลับไปกลับมาอันนี้พูดเองนะส่วนคนชั่ว จะไม่รักษาคำพูดอันนี้คุณ วัชระเป็นคนพูด
ครับ
เขาเป็นแปลว่า จะไม่รักษาคำพูดพูดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งนักปราชญ์เปรียบวาจาของคนดีเหมือนงาช้างส่วนวาจาของคนชั่วคนชั่วเหมือนหัวเต่าที่ผุบผุบโผล่เชื่อถือไม่ได้
ไม่พี่พจน์แล้วถามจริงเวลาแบบว่าพรรคเพื่อไทยมีอะไรเงี้ยประชาธิปัตย์ก็ต้องมาแย้งตลอดเลยพี่ เคยที่เขาเข้าข้างกันไหมเคยไหม
เขาเคยเป็นพรรคคู่แข่งกัน
เขาเคยเข้าข้างกันไหมผมอยากรู้
สมัยเมื่อ10 กว่าปี20 กว่าปีที่แล้ว
สมัยก่อนนะสองฝั่งนะ
ใช่เขาเป็นฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านก็ขัดไปขัดกันมาแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วไงเป็นก้าวไกลกับประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านแล้วก็เพื่อไทยเป็น เพื่อไทยกับรัฐมนตรีทีมลุงตู่เก่าอ่ะก็มาเป็นรัฐบาลแค่เปลี่ยนลุงตู่ออกไป
ครับ
นะมันก็ต้องรอดูกันไปว่า จะ คุณวิษณุจะมาช่วยเป็นกุนซือนะครับช่วยให้จะนายกรัฐมนตรีเศรษฐาหลุดจาก คดีแต่งตั้ง
ครับ
จาก อะไรนะศาลรัฐธรรมนูญไหม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง